คุณซันเนี่ยเขาคือลูกชายของเจ้านายเก่าของผมเองครับ และแม่คุณซันเนี่ยแหละครับ ที่คอยอบรมสั่งสอนผม จนผมมีถึงทุกวันนี้ได้เลยครับ
อุ๊ยอาย อยู่ๆแกก็หยุดทำไมวะเนี่ย
ก็ผู้จัดการก็ดูสิคะ คนเล่ร่อนที่ไหนไม่รู้มานอนอยู่ตรงเนี้ยค่ะ
เฮ้ย นี่นาย เฮ้ย นี่ ลุกดิ แกมาทำอะไรหน้าบริษัทฉันเนี่ย
เออ ขอโทษครับ คือ ผมง่วงอะครับ ผมไม่ได้พักมาหลายวันแล้วอะครับ แล้วผมก็หิวข้าวมากด้วยครับ
เรื่องของแกสิ ออกไปเลยนะวิสกปรกอะเกะกะหน้าบริษัทฉันเนี่ย
เอ๊ะแต่ว่า ฉันคุ้นๆหน้า เหมือนฉันเคยรู้จักอ่ะ
รู้จักคนเล่ร่อนเนี่ยเหรอคะผู้จัดการ
ใช่สิ อ่ะ ใช่ ฉันจำได้ละ ซันนี่ใช่ไหมใช่ซันไหม
ใช่ครับ ผมซานเองครับ คุณจำผมได้ด้วยเหรอครับ
จำได้สิผมแป้งไงที่เคยทำงานอยู่ฝ่ายขายบริษัทของคุณน่ะแล้ว ทำไมคุณมามีสภาพแบบนี้อ่ะ
คือบริษัทแม่ผมล้มละลายอะครับ แล้วก็ ทรัพย์สินทุกอย่างก็ถูกยึดหมดเลยครับ
ไม่ตายแล้ว นี่ เศรษฐีตกอับเหรอคะเนี่ย
คุณแป๊ะครับ จะเป็นการรบกวนไหมครับ ถ้า คุณแป๊ะช่วยหางานให้ผมหน่อย ผมอยากกลับไปทำงานนะครับ
ไม่มีหรอก แล้วคุณหนูอย่างคุณซันเนี่ยใครเขาจะอยากคุยด้วย แล้วถ้าเกิดผมช่วยคุณอ่ะแล้วผมได้อะไร มีแต่เสียกับเสีย ถ้าเกิดช่วยแล้วผมได้เงินอ่ะก็ว่าไปอย่าง ไปกันเถอะไอเข้าบริษัทเถอะ
เออ เดี๋ยวสิครับ คุณครับ เดี๋ยวครับ
เออ ค่ะ
คือ ผมหิวข้าวอะครับ ขอเงินกินข้าวหน่อยได้ไหมครับ
เออคือว่าฉันก็ไม่ได้มีเงินมากหรอกนะคะคุณ
แต่ว่าผมหิวมากจริงนะครับ ผมยังไม่ได้กินอะไรเลยอะครับ
อืม ว่าแต่คุณมาจากไหนคะเนี่ยปกติแถวเนี้ยไม่มีคนเร่ร่อนเลยนะคะทำไมคุณถึงมานั่งขอเงินอยู่ตรงนี้อะคะ
ผมก็เดินมาเรื่อยๆอะครับ เหนื่อยก็หยุดพัก แต่ว่าตอนเนี้ย ผมหิวมากจริงๆนะครับ
ทำไงดีล่ะเนี่ย เดี๋ยวคุณนั่งรอฉันตรงนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวฉันเนี่ยจะเข้าไปดูอะไรให้คุณกิน ฉันไม่แน่ใจว่าในห้องพนักงานเนี่ยมีอะไรให้กินหรือเปล่า นั่งรอก่อนนะคะ
ครับ
นี่ ไอ้คนเล่ร่อนแกเข้ามาในบริษัทนี้ได้ไงออกไปเลยนะ อีสกปรก
คือมีพี่ใจดีเขาพาผมเข้ามาครับแล้วเขาก็กำลังไปหาของกินมาให้ผมครับ
ใครมันช่างกล้าเนี่ย นี่แกออกไปเลยนะหรือใช่ฉันเรียกรปภ รปภ มาให้คนเล่ร่อนเนี่ยออกไปที
นี่อายมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมถึงต้องเรียกรปภด้วย
ก็มาจับไอ้คนเล่ร่อนเนี่ยออกไปไง
ฉันเป็นคนพาเขาเข้ามาเองแหละ
อ๋อ เธอนี่เองเหรอ นี่ เธอพามันเข้ามาทำไมแกรีบพามันออกไปเลยนะ ไม่งั้นแล้วก็ ฉันจะไปฟ้องผู้จัดการว่าแกเนี่ย พาขโมยเข้ามา ถ้าลูกค้าคนอื่นเขามาเห็นเนี่ยจะทำยังไง
อายแต่ว่าเขาอะต้องการความช่วยเหลือนะ
ใครจะอยากช่วยเหลือคนล้มละลายแบบนี้ล่ะ ดูสิ ชีวิตเนี่ยไม่เหลืออะไรเลยต้องกลายเป็นคนเล่ร่อน แต่ก็เหมาะดีแล้วแหละ เธอรีบพามันออกไปเลยนะ ไม่งั้นฉันจะฟ้องผู้จัดการ ว่าแกพาขโมยเข้ามาในบริษัท
เออ ผมทำให้คุณลำบากหรือเปล่าครับ ผมไปก็ได้นะครับ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ นี่ ว่าแต่ฉันน่ะไปดูมาให้แล้วนะคะไม่มีข้าวเลยมีแต่ขนมปังกับน้ำเปล่า
ขอบคุณมากนะครับ ว่าแต่คุณไม่รังเกียจผมเหรอครับ
ฉันไม่รังเกียจคุณหรอกค่ะ เอาไว้เดี๋ยวตอนเที่ยงเนี่ยฉันจะเอาข้าวไปให้คุณทานนะคะยังไงคุณก็ไปหาที่นั่งทานหลบๆก่อนแล้วกันนะคะ ยังไงก็เดี๋ยวฉันขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ
ครับ
อ้าวมาอยู่นี่นี่เอง นี่ค่ะฉันน่ะซื้อข้าวไข่เจียวมาให้แต่ว่ามันอาจจะธรรมดาไปหน่อยนะคะ
ขอบคุณมากนะครับ ได้แค่นี้ก็ดีแล้วครับ
ค่อยๆกินนะคะระวังจะติดคอค่ะ เออ นั่นไงฉันน่ะพูดยังไม่ทันขาดคำเลย
นี่ไงคะผู้จัดการ มันอยู่นี่ไงคะ จัดการมาเลยค่ะ
นี่เปิ้ล แกกล้าพาคนเล่ร่อนเข้ามาในบริษัทฉันได้ยังไงอ่ะ
คือว่าเปิ้ลเห็นเขาอยู่หน้าบริษัทนะคะเขาดูหิวโซมากเลยนะคะเปิ้ลสงสารก็เลยซื้อข้าวมาให้เขากินนะคะ
สงสารสงสารมากไหม ถ้าสงสารมากนะแกก็จับมาทำผัวสิ <laughs> จริงไหม
จริงที่สุดค่ะ
เออฉันให้เขานั่งกินข้าวตรงนี้แป๊บเดียวได้ไหมคะ
ไม่ได้ เสียภาพลักษณ์ฉันหมด แกจะลากมันออกไปดีๆหรือว่าแกจะโดนไล่ออกกับเขาด้วยฮะ
ขอโทษนะครับ เดี๋ยวผมไปจ่ายที่นี่ให้ก็ได้ครับ
ไปเลย ชิวชิวชิว ก็ปกกว่าที่คิดอีกเลยเนี่ย
ที่อยากให้ฉันรู้อีกนะว่าแกพามันเข้ามาที่บริษัทอีกอะไงฉันรู้จำไว้ด้วย
จับเลย
เร็ว
มีใครมีคำถามหรือสงสัยอะไรในที่ประชุมครั้งนี้ไหมครับ
ผมครับท่านประธาน คือว่างานเลี้ยงฉลองยอดขายพรุ่งนี้ครับ มีธีมอะไรป่ะครับ
ไม่มีครับ ก็ทุกคนก็แต่งตัวตามสบายได้เลยนะครับ
ความสบายของแต่ละคนมันไม่เท่ากันเนาะ
อ๋อคุณอายครับ
ค่ะ
คุณช่วยทำบัญชีรายรับรายจ่ายส่งผมด้วยนะครับ
ค่ะ
ผมขอวันนี้นะครับ
ค่ะ อ่ะ นี่อย่าเปิ้ล
เออ นี่มันอะไรเหรอ
ยังจะมีหน้ามาถามอีก ก็ท่านประธานสั่งเมื่อกี้ไง
แต่ว่าท่านประธานเขาสั่งเธอนะ
ทำไม ทำไม่ได้เหรอ หรือว่ายังไง
นี่เปิ้ลแกอย่าขี้เกียจไปหน่อยเลยเพื่อนใช้ทำอะไรก็ทำไปดิ จริงปะ
ใช่ค่ะ
ไอ้ไปเดี๋ยวฉันจะพาไปดูชุดสวยๆที่จะไปงานวันพรุ่งนี้
ไปค่ะ
ไป อ้าวทำด้วย
ฮะ นี่ฉันต้องทำบทนี่เลยเหรอเนี่ย โห อายนี่ชุดแกสวยมากเลยนะเนี่ย
แน่นอนอยู่แล้วจ้ะใครจะไปแต่งตัวเชยแบบเธอล่ะ
ใช่เธอนี่มันไม่มีรสนิยมมาซะเลยเนาะแต่งตัวยังก็แม่บ้านเนี่ย
มาของแม่บ้านแล้วเหรอ
เป็นไงบ้างครับทุกคน
ท่านประธานครับอาหารอร่อยมากๆเลยครับ
นี่วันนี้คุณก๊อตเนี่ยหล่อจังเลยนะคะ
ขอบคุณมากเลยนะครับ วันนี้ผมไม่ได้มาแค่เลี้ยงฉลองหรอกนะครับแต่ผมจะ มาแนะนำให้ทุกคนรู้จักกับ partner คนใหม่ของบริษัทเราครับ
ฮะ partner ใหม่เหรอครับแสดงว่าบริษัทของเรานั้นกำลังจะเติบโตขึ้นแล้วใช่ไหมครับท่านประธาน
ใช่แล้วครับ
โอ้โห
ขอเสียงตบมือต้อนรับคุณซันหน่อยครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เชิญครับ
เฮ้ย เฮ้ยนี่มันไอ้
ไอเล่ร่อนเหรอครับ
เฮ้ย
เอ้า พวกคุณสองคนรู้จักกันด้วยเหรอครับ
รู้จักสิครับ รู้จักดีเลยนะครับ
งานเข้าแล้ว นี่ทำไมคุณถึงกลับมามีชีวิตที่ดีขึ้นแบบนี้ล่ะคะ
ก๊อต ใครเรียก
อ่ะ คุณ เล่ร่อนเรียกผมเหรอครับ
ก๊อตคุณจำผมไม่ได้เหรอ
เอ้าคุณซัน คุณซันนี่เองครับ ทำไมกลายมาเป็นคนเร่ร่อนแบบนี้ล่ะครับ
คือบริษัทของแม่ผมล้มละลายครับผมก็เลยหนีจากบ้านมาหางานทำว่าแต่คุณก๊อตพอจะมีงานให้ผมทำไหมครับ
โหมีสิครับคุณซัน แม่คุณซันเนี่ยมีบุญคุณกับผมมากเลยนะครับ และอีกอย่างแม่คุณซันเนี่ยช่วยเหลือคนเยอะแยะมากมายเลยครับคุณซันเนี่ยไม่ต้องถามหางานที่จะทำหรอกนะครับ ผมนี่แหละครับจะช่วยคุณซันให้ดีกว่าเดิมเองครับ คุณซันเนี่ยเขาคือลูกชายของเจ้านายเก่าของผมเองครับ และแม่คุณซันเนี่ยแหละครับที่คอยอบรมสั่งสอนผมจนผมมีถึงทุกวันนี้ได้เลยครับ
ผมต้องขอโทษจริงๆนะครับคุณซัน ผมเองอ่ะก็ไม่รู้จักสำนึกบุญคุณคุณแม่ของคุณอ่ะซึ่งก็มีแต่คุณแม่คุณแล้วก็คุณซันนะครับที่คอยคุ้มกะลาหัวผมตอนผมทำงานอ่ะ ผมรู้สึกผิดจริงๆนะครับผมขอโทษจริงๆนะครับคุณซัน
คือ อายก็ต้องขอโทษด้วยนะคะที่อายดูถูกอะค่ะ
ช่างเถอะครับ ผมผ่านจุดที่เลวร้ายที่สุดมาแล้วแล้วผมก็อยากจะให้มันผ่านไปโดยเร็วอะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณคุณเปิ้ลด้วยนะครับที่ วันนั้นไม่รังเกียจคนเร่ร่อนแบบผมแถมยังให้ความช่วยเหลืออีกต่างหาก แล้วก็ทำให้ทุกคนได้รู้ว่าความเมตตาและความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ เป็นสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งในชีวิตนะครับ
ฉันก็ดีใจด้วยนะคะที่ตอนนี้คุณได้ทำในสิ่งที่คุณรักแล้ว
ต่อไปนี้นะครับ คุณเปิ้ลจะมาเป็นเลขาของผมนะครับ
ฮะ เลขาเลยเหรอคะ
ใช่ครับพร้อมเริ่มงานเลยหรือเปล่าครับ
พร้อมค่ะ
คุณเปิ้ลครับขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ส่วนคุณสองคนเนี่ย เรามีเรื่องต้องเคลียร์กันนะครับ
เออ ครับ
อ้าวคุณแป๊ะคุณอาย งานเลี้ยงไม่สนุกแล้วเหรอครับ
สนุกสิคะ สนุกมากเลยค่ะ
นี่พี่ ชอบมากใช่ไหมไอ้อาชีพแบบขับรถส่งเอกสารเนี่ยฮะ ทำไมไม่ไปทำงานที่พ่อฉันจะฝากให้พี่ ตากแดดตากลมแบบเนี้ยชอบปะ ไม่อยากมีหรอหน้าที่การงานที่มันจะเจริญกว่านี้อ่ะพี่
แล้วทำไมวะ ไออาชีพส่งเอกสารไม่ดีตรงไหน
มันก็ไม่ใช่ไม่ดีหรอกพี่ แต่เสียดายความรู้ที่เรียนมาฉันอยากรวยนะพี่ พี่ก็ช่วยทำตัวให้มันแบบสมกับที่ฉันแบบเป็นลูกเจ้าของบริษัทหน่อยได้ไหมอะ บอกอะไรก็ไม่เคยทำ
นี่คุณว่าเดี๋ยวโปรเจกต์ตัวใหม่เนี่ยนะผมจะให้คุณไปคุมงานทั้งหมดเลย
จริงเหรอคะ
ผมว่าคุณต้องทำได้ดีแน่ ไปเชิญครับ
ขอบคุณค่ะ
มานี่ก่อนวะ
มีอะไร
นี่เหรอสิ่งที่ต้องการน่ะ ทำตัวแบบนี้ไม่อายคนอื่นบ้างเหรอ
ทำไมต้องอาย สิ่งที่น่าอายอะพี่คือมีผัวจน
ใจง่าย เหมือนดอกไม้ริมทางไง
ทำไม ใจง่ายหรือไม่ง่ายมันก็ใจว่าจะทำอะไรก็ได้ พี่รู้แบบนี้ก็ดีจะได้ไม่ต้องเสียเวลาไปบอก คนอย่างพี่อะ ไม่มีทางเจริญก้าวหน้าในชีวิตได้หรอก ลาก่อนกระจอก ไปเลยค่ะ
ครับ โอ้โหคุณวา ผมเนี่ยเลือกคนไม่ผิดจริงๆนะ ที่ให้คุณมาคุมโปรเจกต์เนี่ย โปรเจกต์นี้ไปได้ดีเกินคาดเลยนะ เดี๋ยวปีนี้เนี่ยนะ ผมจะให้โบนัสคุณเป็น2 เท่าเลย
จริงเหรอคะ
ไปไหนดีคะ
ปารีสดีไหม
อุ้ยว่าอยากจะไปปารีสเหมือนกันเลย
เอาวะ
อ้าวไอ
ใครอะแก
อ๋อ แฟนใหม่ฉันเองอะพี่ไม้
อ๋อ สวัสดีค่ะพี่ไม้
สวัสดีครับผม
ยังไงฉันไปก่อนนะ พอดีฉันนัดลูกค้าไว้อะ
เอ้า นึกไม่นั่งกินด้วยกันก่อนเหรอ
ไม่ ฉันรีบ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ
เออเออเออเดี๋ยวเจอกัน เพื่อนว่าค่ะ
คนเนี้ยที่คุณเล่าให้ฟัง
ใช่คนนี้แหละสนิทกัน
อืม
นี่พี่ไม้ ทำไมพี่ไม่จ่ายหนี้ให้วาเนี่ย ดูสิ เต็มไปหมดเลยเนี่ย
ว่า ผมจะไม่จ่ายอะไรให้คุณอีกแล้วล่ะ ผมว่า คุณจะ ใช้จ่ายเยอะเกินไปแล้ว อีกอย่างเนี่ย ธุรกิจของผมกำลังมีปัญหานะ ผมอาจถูกฟ้องล้มละลายด้วย
เราจะทำยังไงอะ แล้วใครจะจ่ายหนี้ให้วาวาไม่มีเงินนะ
คุณวา ผมว่าคุณเนี่ย ต้องหางานทำเองแล้วนะ แล้วก็ไปใช้หนี้เขาซะ และอีกอย่างเนี่ย บ้านหลังเนี้ย กำลังจะถูกยึดด้วย เพราะผมเองเนี่ย เอาโฉนดไปจำนองกับธนาคารไว้อะ แล้วผมก็จะ ย้ายไปเช่าบ้านอยู่ คุณจะไปกับผมไหม
เช่าบ้านเหรอ คุณไปคนเดียวเถอะ
แล้วคุณจะไปอยู่ที่ไหน คุณเป็นเมียผมนะ
ผัวที่มีแต่ตัวอย่างคุณน่ะ ฉันว่า เราต่างคนต่างเดินดีกว่า ฉันไปตามทางของฉัน คุณก็ไปตามทางของคุณ เราจบกันด้วยดี แกขอบคุณมากนะที่ให้ฉันมาอยู่ด้วย ถ้าฉันมีงานอ่ะ ฉันจะย้ายไปอยู่ห้องเช่าแล้ว
เออไม่เป็นไรหรอกแกไว้แกมีงานเมื่อไหร่นะก็ค่อยว่ากันอีกทีแหละ
เออขอบคุณมาก
ไปเข้าบ้านกันปะ
ใครมา
ไม่รู้เหมือนกันนะ อ้าวพี่ดง มาหายมีอะไรเหรอจ๊ะ
พี่เอาใบทวงหนี้ของวามาให้
พี่ก็ยัง ทำอาชีพส่งเอกสารเหมือนเดิมเหรอ
ก็ทำเหมือนเดิมแหละแก แต่เพิ่มเติมนะ เป็นเจ้าของบริษัทเลยเว้ย
ฮะ
คุณโด่งสวัสดีครับ
นี่จะไปส่งเอกสารเหรอ
ครับผม
เดี๋ยวเอกสารอันนี้เดี๋ยวผมไปส่งเอง ผมรู้จักดี
ครับได้ครับ ขอบคุณมากครับ
โอเค
ใช่ พี่โด่งอ่ะ เขาเป็นเจ้าของบริษัทขนส่งเลยนะ
เจ้าของบริษัทขนส่งเลยเหรอ พี่โดง ฉันขอไปทำงานกับพี่ได้ไหมอ่ะ พอดีฉันจะได้มีเงินมาจ่ายค่าหนี้สินฉันอะ
ว่า นี่เราไม่เจอกันตั้งนาน วาก็ยังมีหนี้สินเหมือนเดิมเลยเนาะ หัวโรยช่วยอะไรไม่ได้เลยใช่ไหม คำที่วาเคยดูถูกพี่น่ะ มันเป็นแรงผลักดันให้พี่มีทุกวันนี้ พี่ขอบคุณวานะ ไอ้ พี่ไปก่อนนะ เมียพี่รอทานข้าวอยู่
จ้ะไปเจอกันนะคะ